อย่างเงี้ยครับ อันนี้คือสิ่งที่ผมจะทำต่อไปนะครับมาดูกันมีอะไรอีกนะครับ แล้วก็ สิ่งที่ผมจะทำอีกน่าจะ ลาเดี๋ยวนะลาช่วงเวลานะครับ อันนี้การคำนวณวันหยุดนะ แผนก ชื่อวันหยุด เดี๋ยวนะ ช่วงวันหยุดทำไมช่วงวันหยุดหายไป ช่วงวันหยุดหายไปไหน อันนี้ผมอาจจะพิมพ์เข้ามานะ คือผมอยากให้ระบบเนี่ยมันจับวันหยุดด้วยนะครับ เดี๋ยวนะ วันที่ หยุด วันที่หยุด เพราะว่า บางทีลาต่อเนื่องนะ ลาต่อเนื่องแล้วคร่อมวันหยุดนะครับ เราต้องการให้ HR เนี่ยโหลดวันหยุดประจำปีเข้าไปด้วย นะครับ ถ้า HR โหลดวันหยุดประจำปีเข้าไปเนี่ยนะครับ มันจะทำให้ มันสามารถลาคร่อมวันหยุดได้นะครับ และระบบจะรู้ว่าวันนั้นคือวันอะไร โอเคนะครับ เดี๋ยวผมลอง test เป็น อันนี้อาจจะไม่ใช่นะแผนก เก็บไว้ก่อนนะครับ จริงๆชื่อวันหยุดเนี่ยจริงๆเราต้องโหลดแค่วันหยุดเข้าไปนะครับ อ่ะเดี๋ยวผม ทำให้เหลือสัก2วันแล้วกันนะครับ อันนี้อาจจะเป็นวันอาทิตย์วันเสาร์อาทิตย์ก็ได้นะครับ วันเสาร์นะครับ แล้วก็ วันอาทิตย์ วันอาทิตย์นะครับ ผมใส่เป็นวันที่ 14 กับ 15 นี่แหละนะครับ โอเค เราใส่เป็นวันที่ เราไปใส่ข้อมูลบนระบบดีกว่านะครับ โอเค เราไปใส่ข้อมูลบนระบบดีกว่า เดี๋ยวผมขอทุกครั้งที่มีการเพิ่มหรือแก้ไขชื่อคอลัมน์นะครับ เราต้อง regenerate ทุกครั้งนะครับ โอเค เราไปที่ตาราง วันหยุดบริษัทนะครับ ผมลองยกตัวอย่างให้ดูนะครับ สมมุติว่าคนนี้จะลานะ คืออย่างเช่น สมมุติว่าเขาจะลาวันที่ 13 ถึง เขาจะลาวันที่10 จริงๆเราต้องลาคร่อมวันหยุดนะเดี๋ยววันเสาร์อาทิตย์เขาต้องลาวันศุกร์กับวันจันทร์นะครับ วันศุกร์ที่ 20 ถึงวันอังคารแล้วกันนะครับ ถึงวันอังคารที่ 24 นะครับ อย่างเงี้ยนะครับ คือ 5 วันนะครับ แล้วคราวนี้มันคร่อมวันหยุด จริงๆเขาไม่ได้ลา 5 วันนะ คือเหมือนกับว่าเขาลาเนี่ยนะครับ ก็คือ ผมไม่แน่ใจว่าปฏิทินขึ้นไหมนะในไลน์ในไลน์ไม่ขึ้นนะครับ จริงๆก็คือ วันที่ 21 กับ 22 เนี่ยนะครับ มันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นวันเสาร์อาทิตย์นะครับ จริงๆระบบต้องคำนวณต้องตัดออกนะครับ อันนี้คือสิ่งที่เราจะทำนะครับ โอเค เดี๋ยวนะ เรามาดู select วันหยุดนะครับ Select วันหยุดถึงวันหยุด เดี๋ยวนะ วันหยุด วันหยุด ผมขอแก้ใหม่นะ แก้ชื่อต้องเปลี่ยนทุกครั้งนะครับ โอเค ใส่เป็น time เฮ้ย ใส่เป็น date ขอโทษทีครับ ใส่เป็น date โอเค เดี๋ยวผมขอใช้เป็น level HR ในการ เข้าไป แก้ไขนะครับ 1 2 3 อันนี้ไม่ใช่ level HR นะ โอเค วันหยุดนะครับ เรามาโหลดวันหยุดกันหน่อยนะครับ วันหยุดเนี่ยเราใส่เป็นปฏิทินอาจจะไม่ขึ้นนะครับ ผมใส่เป็นวันเสาร์ที่ 21 ของเดือนนี้นะครับ แล้วก็ชื่อเนี่ยผมอาจจะ วันเสาร์นะครับ เสาร์นะครับ แล้วก็แผนกผม ง่ายๆแล้วกัน Asset แล้วกัน โอเค แล้วก็วันอาทิตย์นะครับ เราแอดไป 2 วันนะ ที่ 22 นะครับ อาทิตย์นะครับ โอเค Asset เหมือนเดิมแล้วกันนะครับ จริงๆไม่ต้องใส่ก็ได้นะ โอเค ไม่เป็นไร แอดเข้าไปนะครับ ตอนนี้ในระบบนะครับ ในระบบก็ขึ้นมาแล้วนะครับ จริงๆเราจะมีฟัง จริงๆเราต้องทำฟังก์ชันโหลดทั้งปีเข้าไปนะครับ ก็คือเราควรจะทำโหลดทั้งปีให้ HR เนี่ยสามารถโหลดได้เลย หรือว่า จริงๆผมไม่แนะนำนะ ให้เขามาวาง Data เลย จริงๆอาจจะเป็นการให้ HR เนี่ยกำหนดมาว่าวันหยุดทั้งปีเนี่ยมีวันไหนบ้างนะครับ รวมถึงวันนักขัตฤกษ์นะครับ แล้วก็วันหยุดเสาร์อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ส่งมาให้ทางทีม Dev นะครับ แล้วก็ให้โหลดตั้งต้นไปก่อนนะครับ หรือให้เขาไป add ทีละรายการ หรือว่าโหลดเป็นไฟล์เข้าไปทีเดียวก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วแต่สะดวกเลยนะครับ โอเค อันนี้โหลดไปแล้วนะ เท่ากับว่าถ้าเกิดมีลาต่อเนื่องชน 2 วันนี้นะครับ ระบบเนี่ยต้องคำนวณเป็น ต้องไม่คำนวณเป็นวันหยุดของเขานะครับ ต้องตัดทิ้งเลย โอเค นะครับ เรา refresh นิดนึงนะครับ ลอง test ดูนะครับ ผมลาพักร้อนนะ เป็นลากิจ ลาป่วยดีกว่า โอเคนะครับ เราจะ test เป็นปฏิทิน ตอนนี้ปฏิทิน ผมคิดปฏิทินอยู่นะ ใน stream มันไม่ขึ้นผมไม่แน่ใจนะ ผมจะให้เขาลาเป็นวันที่ 20 ก็คือวันเสาร์นะ ขึ้นมา 20 โอเคนะครับ 20 วันเสาร์นะครับ แล้วก็ลาจนถึงวันที่ 24 นะครับ โอเค นี่เป็น 5 วันนะ ตอนนี้ยังขึ้นเป็น 5 วันอยู่นะ โอเค เดี๋ยวนะ เราไปใส่วันที่ใหม่อีกรอบหนึ่งนะ อันนี้ควรจะเป็นเวลาปกตินะครับ ก็คือ 8:30 40 ชั่วโมง อย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ล็อกได้นะ เดี๋ยวเราไปแก้ไขอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดเป็นกรณีที่ มีการลามากกว่า 1 วันนะครับ เราควรจะเป็น ช่วงล็อกเวลาเลยนะครับ ล็อกเวลาการทำงานของบริษัทเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นลา 1 วันเนี่ยนะครับ เราต้องให้เขาเนี่ยนะครับ สามารถเลือกช่วงเวลาได้อะไรประมาณนี้ นะครับ อ่ะ ตอนนี้ยังเป็น 5 วัน ถือว่าไม่ถูกต้องนะ เดี๋ยวเรานับก่อน 20 21 22 23 24 เป็น 5 วันนะครับ ยังไม่ถูกต้องนะ เดี๋ยวนะ เราไปไล่เช็คก่อนนะครับ ตอนนี้ผมแอดเข้ามาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขอดูสูตรก่อน เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมี 2 วันนะครับ ก็คือ 21 22 เนี่ยมันคือ วันเขาเรียกว่าเป็นวันหยุดนะครับ วันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันควรจะ ถูกตัดออกนะครับ กลายเป็นว่าเขาเนี่ยต้องลาแค่ 3 วันนะ อันนี้คือมันไม่ขึ้นตารางวันหยุดเลย โอเค เราไป recheck กันนะครับ เดี๋ยวผมมาไล่ recheck ก่อนนะ เดี๋ยวผมขึ้นวันหยุดละ ต้องไล่ดิ วันหยุดบริษัทนะครับ อันนี้ผมใส่สูตรไว้ว่า ประเภทที่เอามาคำนวณเนี่ยนะครับ ต้องเป็นประเภทที่เป็นลาพักร้อน ลากิจ ลาป่วยลา เราเพิ่มเข้าไปนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้เรา test เป็นลาพักร้อนนะลาป่วยนะ หมายความว่าในเงื่อนไขเนี้ยนะครับ มันไม่คำนวณหา คือต้องบอกงี้นะครับว่า เราสามารถตั้งเงื่อนไขได้ว่าเราจะให้ระบบเนี่ยนะครับ ไปคำนวณวันหยุดเนี่ย เงื่อนไขประเภทไหนได้บ้าง ต้องบอกว่าการลาเนี่ยมันมีหลายแบบมาก ก็อย่างเช่นผมยกตัวอย่างเช่นนะ ถ้าเป็นลาคลอดเนี่ยเขานับเสาร์อาทิตย์เลย นับยาวเลย 90 วันถูกไหมครับ นับยาวเลย ทำให้มันไม่รวมถึงแม้จะเป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์หรืออะไรก็ตามนะครับเขานับยาว 90 วัน แต่พอเป็นพวกประเภทลาพักร้อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเป็นลาพักร้อนเนี่ยเขาก็จะให้ไป หาวันหยุดนักขัตฤกษ์หรือวันหยุดเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยนะครับ ให้มันตัดออกนะครับอย่างเช่นอย่างเงี้ยนะครับอย่างเช่นเคสเนี้ยเรา test เป็นลาป่วยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยลาป่วยผมก็มองว่า ให้มันค้นหาเสาร์อาทิตย์ด้วยนะ ผมอธิบายก่อนนะครับ if all เนี่ยหมายถึงว่าประเภทการลาเนี่ยนะครับ ประเภทการลาตรงเนี้ยนะครับ คือถ้าเกิดประเภทการลาตรงกับลาพักร้อน ประเภทการลาตรงกับลากิจนะครับ หรือเราลาป่วยเข้าไปด้วยนะครับ เราลาป่วยเข้ามาด้วยนะ ประเภทการลาตรงกับลาป่วย ลากิจหักเงินนะครับ ให้มันไป select หารายการนะครับ ของวันหยุดนะครับ วันหยุดบริษัทนะครับ ก็คือให้มันไป select หาว่ามีกี่จำนวน นะครับ ไปขอโทษทีครับไปเค้าหานะครับ ก็คือว่า มีรายการที่ตรงกันเนี่ยกี่จำนวนนะครับ แล้วก็เอาดึงออกจำนวนนั้นออกมานะครับ โอเคเดี๋ยวนะ ปึ๊บเขาหาตรงกับวันนี้ปึ๊บโอเค เราไปดูกันว่าจะขึ้นไหม ต้อง refresh นะ ผมเอาพักร้อนเข้ามาแล้ว20 วันศุกร์นะครับ แล้วก็ 24 วันอังคารขึ้นมาแล้วเห็นไหมครับจำนวนวันหยุด 2 วันเห็นไหมครับ มันขึ้นมาแล้ววันหยุด 2 วันมันคือวันหยุดบริษัทนะ ต้องบอกก่อนวันหยุดบริษัทที่เรา add เข้ามาไงจำได้ไหมครับเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยนะครับ เท่ากับว่าระบบเนี่ยนะครับจะ เห็นแล้วว่าอันเนี้ยที่ใส่วันที่ 20 ถึงวันที่ 24 เดือน 9 เนี่ยนะครับที่พนักงานทำลามาเนี่ยนะครับ มันไปคร่อมกับวันหยุดด้วยทำให้ ระบบก็จะตัดออกให้นะครับ แล้วก็กลายเป็นว่าเขาอะลาแค่ 3 วัน จริงๆอ่ะคือเขาหายไป 5 วันต่อเนื่องถูกไหมครับ แต่ว่ามันรวมวันหยุดที่เขาควรจะได้หยุดด้วยนะครับแล้วก็อันเนี้ยมันคำนวณไม่ได้เนื่องจากมันไม่ fix นะ จริงๆเราควรจะ fix นะ เดี๋ยวเราไปดูเงื่อนไขก่อนนะครับ ตั้งแต่เวลาเข้าเวลาออกนะครับ เดี๋ยวผมไปดูเวลาเข้าเวลาออกก่อนนะครับ แปลงชั่วโมงนะ ผมอาจจะไม่ได้อธิบายตั้งแต่ต้นนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะ แปลงเวลาเข้าเว